เอาไงดีครับผู้พัน
ถ้าเราบุกอะ มันเล่นงานชาวบ้านแน่
เพื่อความปลอดภัยของชาวบ้าน เราต้องเข้าไปในบาร์
เราจะเดินเข้าไปดื้อๆเลยเหรอแคน
ใช่ครับ มันห้ามคนออกนอกบาร์ แต่ไม่ได้ห้ามคนเข้านี่ นี่เป็นวิธีเดียว ที่จะเปิดโปงความชั่วไอ้เสือวงได้
ถ้างั้นเราซ่อนปืนไว้ตรงนี้ ถ้าเราเอาเข้าไปอ่ะมันค้นเราแน่
ได้ครับ
เกิดอะไรขึ้นหรือเทิด
ตอนเนี้ย จาก้ามันยึดหมู่บ้านไว้หมดแล้ว เจ้าพ่ออินกับพวกมือปืนก็ถูกคุมตัวไว้ที่บาร์เสือหมอบ
ขึ้นปี๊ดเลยขึ้นปี๊ดเลย
เฮ้ย เตี้ยหาอะไรเนี่ย
ปืนปืน
ปืน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เฮ้ย
นี่ไงลุยมาเลยดีกว่าไหมโธ่
ไม่ได้ แหมนี่ ตัวเล็กแต่ใจใหญ่จริงๆเลยนะ
ผูไม่ได้หรอกขึ้นเลย
นี่ ถ้าขืนเจ้าพ่ออินหรือว่าพวกมือปืนคิดต่อสู้แล้วก็ไอ้พวกจาก้ามันถล่มชาวบ้านเละแน่
มิน่าล่ะเจ้าพ่ออินถึงยอมมัน เพื่อเห็นแก่ชีวิตชาวบ้านนี่เอง
ใช่ แต่ว่าตอนเนี้ย ก็เหลือแต่ผม กับพี่เตี้ยเท่านั้นที่ช่วยทุกคนได้
ได้เลยฉันพร้อมจะลุยอยู่แล้วไม่น่าพูดเลยพูดแล้วขึ้นปี๊ดขึ้นปี๊ดเลยถูกไหมขึ้นปี๊ดเลย
เอานะเอางี้ ถ้างั้นพี่เตี้ยฟังแผนผม รับรองสำเร็จ
ได้เลย
เฮ้ยจะไปไหน
ไปหาอะไรดื่มในบาร์สิ
เฮ้ยเข้าแล้วห้ามออกนะเว้ย
โอ้ดี ข้าชอบ ไปเพื่อนวันนี้ไม่เมาไม่เลิกแหม
เฮ้ยเดี๋ยว เอ็งเข้าไปแล้วออกไม่ได้
โอ้ย เพิ่งขายของมาเหนื่อยๆอ่ะไม่อยากออกไปไหนหรอก ผู้พัน ถ้าไอ้เสือวงมันเห็นผู้พัน มันต้องจำผู้พันได้ ผู้พันหลบอยู่ตรงเนี้ย ผมจะเข้าไปก่อน
ไอ้แคน
เอ็งบ้าหรือเปล่าไอ้แคน เอ็งทำแบบเนี้ย เดี๋ยวไอ้พวกจาก้าก็เล่นงานชาวบ้านตายหมด
เออ ข้ามันบ้าอยู่แล้ว แต่วันนี้ คือจุดจบของเอง
พี่สน ไล่มันไปให้พ้นหน้าฉันเดี๋ยวนี้ ก่อนที่ฉันจะกระทืบมัน
ไอ้แคน เอ็งมีอะไรจะพูดอีกไหม
เสือสนไม่รู้หรอก ไอเสือวงนี่แหละ มันเป็นคนฆ่าน้อยหน่าเมื่อสิบปีที่แล้ว
ไอ้แคน เอ็งพูดอะไรของเอ็งเนี่ยฮะ
มันบ้าไปแล้วพี่สน
ทุกอย่าง เป็นความจริง
ผู้พัน มาได้จังหวะพอดีเลย
เอ็งยังไม่ตาย เอาสิ ใครเข้ามา เสือสนตายก่อน
เอ็งร่วมมือกับไอ้พวกจาก้ามาตลอด
กว่าจะรู้มันก็สายเกินไปแล้ว แค่ข้าเหนียวไกล ไอ้พวกจาก้า ก็จะจัดการกับชาวบ้านทันที
สำคัญแต่ว่า เองจะไม่ทันได้เหนี่ยวไกนะสิ
งั้นก็ลองดู
ไอ้เบิ้มจับไอ้วงไว้ให้ได้
อืม ถ้าเสือสนไม่รังเกียจ ฉันขอจัดการเอง
ขอบใจ เชิญ
ข้าอยากจะอัดกับเองมานานแล้ว ไอ้เดียว
เหมือนกันเลยว่ะ
ไอ้วง เสียแรงที่ข้าไว้ใจ
ไว้ใจ คนอย่างเอง ไม่เคยเห็นหัวข้าอยู่แล้ว และนางน้อยนาลูกสาวของเอง ก็ไปหาไอ้เจ้าพ่ออิน
ไอ้นรกเดี๋ยว ข้าว่าเอาตัวมันไปให้เจ้าพ่ออินจัดการดีกว่า เรื่องบาดหมางทั้งสองหมู่บ้าน มันจะได้จบสักที
ฉันเห็นด้วยนะ สองหมู่บ้านจะได้อยู่กันอย่างสงบสุข
ดี ไอ้เบิ้ม คุมตัวมันไว้
ได้พี่สน
แต่ตอนนี้พวกจาก้าควบคุมทั้งสองหมู่บ้านไว้ เราจะทำยังไง
เราต้องจัดการกับไอ้พวกจาก้า
ดี ฉันจะไปจัดการกับไอ้ฟานิโน่เอง
แล้วชาวบ้านล่ะ
ไม่ต้องห่วงครับ กองทหารของผู้พัน เตรียมจัดการพวกมันอยู่แล้ว
ครับ ทุกคนมือระดับไว้ใจได้
ได้ แต่ตอนนี้คุมตัวไอ้วงไปให้เจ้าพ่ออินจัดการก่อน เรื่องอื่นเอาไว้ทีหลัง ไอ้เบิ้ม เอาตัวมันไป
ได้พี่ ไป
คุณยูกิ
คุณแคน ฉันรู้แล้วแหละ นี่คือธุระสำคัญของคุณ
ครับ
สวัสดีครับคุณยูกิ
ดีใจที่ได้พบท่านผู้พันอีกนะคะ
นางนุ่น นางนุ่นกลายเป็นใครฉันไม่เคยเห็นนะเนี่ย ไอเดียว เอ็งใช่ไอเดียวไหมเนี่ย
โธ่พี่สนก็เนี่ยฉันเองฮะ เอาละฉันว่าเรารีบไปจัดการกับไอ้พวกจาก้ากันดีกว่านะ
เฮ้ย อะไรวะ
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ คนบุกเข้ามาในค่ายครับ พวกมันกล้าหือ อย่างนี้ต้องเชือดไก่ให้ลิงดู